ครอบครัวของนางชูจันทร์ มีฐานะยากจนมีที่ทำกินน้อย แล้วก็เป็นครอบครัวที่อยู่หลายคน แต่ตอนนี้ได้ไปประกอบอาชีพเหลือแต่ครอบครัวนางชูจันทร์กับลูกชายหนึ่งคน ส่วนใหญ่อาชีพก็รับจ้างตัดหญ้าเก็บเศษยางขุดดินอะไรต่างๆครับ
ผมก็เที่ยวโกยขี้ยางจ้างก็เที่ยวเก็บปามจ้างครับก็ก็ ตัดยาจ้างอะไรแบบนี้ครับมาก็ได้เท่าไรไหมครับเดือนหนึ่งประมาณเรา สองพันได้ครับ แม่นี่ไม่สบายในทางด้านสมองครับเพราะว่าแกจำได้ไม่ก็ค่อยได้ผมก็ดูแลให้ย่าครับหุงข้าวอะไรแบบนี้ครับพอสมเข้ามาเพิ่มนะครับข้ามข้ามมาช่วยเหลืออยู่ครับเอาน้ำเอาข้อไม้ให้อยู่เพิ่มครับ
อสมก็ได้ ร่วมกับผอรปตผู้ช่วย แล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นเข้ามาเยี่ยมเยียนกันบ่อยได้มาเยี่ยม แล้วก็แนะนำวิธีการ รับประทานยาวัดความดัน เน้นเรื่องการฉีดยาโควิด สิบเก้า ด้วย
สวัสดีครับผมนายอำเภอคีรีรัฐนิคมวันนี้ได้ นำคณะเจ้าหน้าที่ พี่น้องจิตอาสา มาร่วมกันช่วยพัฒนาช่วยเหลือดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางของรายนางชูจันทร์เมสินเป็นผู้ที่ตกเกณฑ์เรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของรายได้และสุขภาพจากการที่เราได้มีการคัดกรองนะครับในการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในหลายกลุ่มแล้วก็มีของยายชูจันทร์เมสินซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเราได้พิจารณาเห็นว่าความเดือดร้อนเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องของรายได้และที่อยู่อาศัยทุกคนก็เลยได้ช่วยเหลือดูแลกันโดยเบื้องต้นเนี่ยทางหมู่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลกระเปานะครับโดยพี่น้องประชาชนโดยผู้นำในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้คิด ช่วยเหลือโดยการ สนับสนุนด้านอาชีพให้กับลูกชายของป้าเมชูจันทร์ โดยซื้อเครื่องตัดหญ้าในการรับจ้างทำงานก็ทำให้ ครอบครัวเริ่มมีรายได้อยู่และก็จากความเดือดร้อนของยายชูจันทร์ที่เดินใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก นะครับก็เลยได้คิดกันที่จะพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำให้ นะครับก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือในการบริจาค อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้ช่วยกันออกแรงนอกเหนือจากนี้วันนี้ก็ได้มีการช่วยเหลือดูแลเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับโดยทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้สนับสนุนพันไม้ต้นยอดชะอมในการที่จะให้ กลุ่มเปราะบางได้มีโอกาสได้พัฒนาอาชีพได้มีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สามารถที่จะ รอดพ้นและอยู่อยู่รอดและก็มีความเป็นอยู่ที่พอเพียง และก็คิดว่าในอนาคต ครอบครัวนี้ก็จะอยู่ใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต มีสุขภาพอนามัยที่เข้มแข็งแข็งแรงแก้ไขปัญหาความยากจนได้สำเร็จในโอกาสต่อไป
เครื่องตัดหญ้าก็มาก็ผู้ใหญ่เอามาให้ครับเอาไปตัดหญ้าจ้างได้ก็มั่งกับบางทีครับก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณมากครับเขาก็มาซ่อมห้องน้ำมาปลูกห้องเนี่ยครับมาเลยสุขภาพอะไรแบบนี้ครับขอบคุณนายอำเภอขอบคุณหัวหน้าขอบคุณทุกๆท่านที่มาช่วยเหลือครับ